โขนเป็นการทำผิดกฎหมาย หากมีการจัดการแข่งขันต้องได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ ที่ผ่านมามีการจับนกจากป่าจำนวนมากทำให้จำนวนนกลดลง
แข่งขันประกวดนี่แหละค่ะก็ทำให้มีการที่จะจับนกกรงหัวจุกหรือนกปรอดหัวโขนเนี่ยจากป่า
ค่ะ
มา ประกวดจำนวนมากก็ซึ่งส่งผลทำให้ธรรมชาติของระบบนิเวศของนกนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูมุมมองของเรื่องนี้กันนะคะซึ่งตามธรรมชาติแล้วนกปรอดหัวโขนนี้นะคะก็จะกินผลไม้หนอนแล้วก็แมลงเป็นอาหารค่ะซึ่งก็พบทั่วไปตามพื้นที่โล่งป่าละเมาะพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านเรือนใกล้ชุมชน และก็กระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะยกเว้นพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคอีสานนะคะเนื่องจากว่าไม่ชอบถิ่นอาศัยที่ค่อนข้างแห้งแล้ง ความนิยมในรูปร่างอันสวยงามแล้วก็เสียงที่ไพเราะนี่แหละค่ะทำให้ในพื้นที่ภาคใต้นะคะนิยมนำนกชนิดนี้มาเลี้ยงแล้วก็ประกวดเสียงร้องกันอย่างแพร่หลายแล้วก็กลายเป็นที่มาของการซื้อ-ขายนกปรอดหัวโขนค่ะแม้ว่าจะอยู่ในบัญชีสัตว์ คุ้มครองก็ตามนะคะซึ่งตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการระบุว่าจังหวัดปัตตานีค่ะถือว่าเป็นแหล่งขายนกกรงหัวจุกแหล่งใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งของไทยนะคะโดยแต่ละปีมีการจับนกกรงหัวจุกมาขายนับแสนตัวทีเดียวค่ะ และความนิยมที่แพร่หลายที่เพิ่มมากขึ้นนี้นะคะก็ส่งผลทำให้พื้นที่ภาคใต้ไม่สามารถที่จะหานกปรอดหัวโขนได้ในธรรมชาติจึงมีการจับนกจากภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็นำมาขายอย่างภาคใต้นกปรอดหัวโขนตามธรรมชาติทั่วประเทศจึงลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
ก็คือนกส่วนใหญ่ที่นำมาใช้เนี่ยนำมาใช้ในการเลี้ยงและการแข่งขันเนี่ยเป็นนกที่จับมาจากป่านะคะทั้งนั้นนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะเพราะว่าการเพาะเลี้ยงเนี่ยยังทำได้ยากมากนะคะโดยเฉพาะนกพันธุ์นี้เป็นนกพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงยากนะคะมีข้อแม้ในการมีชีวิตอยู่แล้วก็สืบพันธุ์ในกรงเนี่ยยากคือถ้ามันง่ายแล้วเนี่ยมันน่าจะเยอะขนาดแบบพวกนกเขาชวาหรือไม่ก็พวกนกกรงนกหงส์หยกนะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยอัตราการจับจากป่าเนี่ยสูงมากขึ้นทุกวันนะคะดูได้จาก การอัตราการจับกุมนะคะนกป่านะคะของทางกรมป่าไม้เนี่ยมันมากขึ้นทุกปีนะคะมีข่าวออกมาเยอะค่ะแล้วก็เป็นการคือยิ่งเลี้ยงมากยิ่งแข่งมากยิ่งนิยมมากเนี่ยมันก็ยิ่งไปทำให้ต้องจับมาจากป่ามากขึ้นนะคะในทางภาคใต้เนี่ยจำนวนประชากรของนกปรอดหัวโขนนะคะในธรรมชาติเนี่ย แทบจะหาไม่ได้แล้วนะคะใกล้ถึงจุดสูญพันธุ์แล้วในภาคใต้นะคะคือถ้าเดินไปตามธรรมชาติเนี่ยไม่เจอแล้วแต่ในกรงเนี่ยเยอะมากนะคะจะเรียกว่ามันเป็นการสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาตินะคะ
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 นะคะได้กำหนดให้นกปรอดทั้ง 36 ชนิดที่พบในเมืองไทยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทนกที่ผู้ครอบครองนั้นต้องมีใบอนุญาตในการครอบครองส่วนการประกวดนกปรอดหัวโขนนั้นต้องปฏิบัติตามประกาศของกรมป่าไม้ค่ะ โดยผู้ที่จะนำปรอดหัวโขนหรือสัตว์ป่าอื่นๆเข้าประกวดแข่งขันหรือเคลื่อนย้ายนกนั้นนะคะจะต้องนำเอกสารแจ้งการครอบครองซึ่งได้จดแจ้งต่อกรมป่าไม้แล้วภายในเดือนพฤษภาคม 2535 ติดตัวไปด้วยทุกครั้งค่ะและผู้ที่นำนกไปเข้าประกวดแข่งขันนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารแต่ไม่อนุญาตให้มีการซื้อ-ขายนกที่ได้แจ้งการครอบครองไว้นะคะซึ่งผู้ที่ฝ่าฝืนนั้นก็จะมีความผิดตามมาตรา 19 และมาตรา 20 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะแล้วก็หมายรวมถึงการห้ามการครอบครองและก็การห้ามค้าไข่และซากของสัตว์เหล่านั้นด้วย ซึ่งหากดูจากภาพที่มีผู้จับนกชนิดนี้ไปขายทีละมากๆนั้นจะเห็นได้ว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังนะคะ ทำให้นอกจากนกชนิดนี้จะสูญหายไปจากธรรมชาติเพราะว่าถูกนำไปเลี้ยงในกรงแล้วนกส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องตายระหว่างที่ถูกจับหรือระหว่างการขนย้ายด้วยค่ะ ส่วนกรณีที่มีการเรียกร้องให้กรมป่าไม้ถอดชื่อนกปรอดหัวโขนออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะก็เพื่อให้สามารถเพาะเลี้ยงได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องรออนุญาตจากกรมป่าไม้นั้นกลุ่มผู้อนุรักษ์นกต่างก็ออกมาคัดค้านค่ะโดยให้เหตุผลว่าเป็นการเร่งให้จำนวนนกธรรมชาตินั้นลดลงและนกชนิดนี้เมื่อปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติก็สามารถขยายพันธุ์ได้ดีโดยไม่จำเป็นต้องเพาะเลี้ยงนะคะ โดยนักอนุรักษ์ก็มีมุมมองในเรื่องนี้ว่านกที่เข้าแข่งขันประกวดมากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนกที่
นกชนิดนี้ในธรรมชาติเนี่ยยังต้องการกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการดักจับเนี่ยมีเกิดขึ้นทั่วทุกภาคนะทั่วทุกจังหวัดนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดมีกฎหมายเนี่ยมันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปลดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะมีการเคลื่อนย้ายโดยอิสระนะคะไม่ผิดกฎหมายการจับก็จับได้อย่างไม่ผิดกฎหมายนะคะทีนี้ก็จะมีการจับออกจากป่าได้อย่างแบบไม่มีอะไรห้ามแล้วอะค่ะก็จะกระทบกับจำนวนประชากรของนกในธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้การเพาะเลี้ยงที่ไม่เคยมีคำยืนยันว่าสามารถเพิ่มจำนวนประชากรนกในธรรมชาติได้ยังอาจส่งผลให้เกิดนกชนิดใหม่ขึ้นมาทำลายระบบนิเวศตามธรรมชาติด้วยนะคะซึ่งผู้อนุรักษ์ก็มีมุมมองในเรื่องนี้ว่าส่วนใหญ่นกที่เข้าประกวดที่มีเสียงร้องดีเสียงร้องดังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนกที่จับในป่ามาเนื่องจากว่านกป่าเนี่ยจะมีสัญชาตญาณที่จะมีการส่งเสียงร้องเพื่อแสดงอาณาเขตฉะนั้นนกเลี้ยงเนี่ยที่เลี้ยงกันแล้วก็ประกวดเนี่ยจะไม่สามารถที่ทำอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีการจับนกปลอดหัวโขนจากป่าเนี่ยมาเพื่อทำธุรกิจประเภทนี้กันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะนั่นก็